ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า มีคุณยายคนหนึ่ง ชื่อยายจัน ยายจันเป็นผู้หญิงใจดีและขยันขันแข็ง ตื่นแต่เช้าทุกวัน เพื่อไปไถนา หว่านเมล็ดข้าว รดน้ำต้นไม้ และดูแลสวนผักของเธอ ยายจันอาศัยอยู่บ้านไม้เล็กๆ กลางทุ่งนา บ้านเธอมีหลังคามุงจากเก่าๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มเสมอ เพื่อนบ้านทุกคนชอบแวะมาที่บ้านยายจัน เพราะไม่เพียงเธอหุงข้าวอร่อย แต่ยังใจดีคอยช่วยเหลือทุกคนที่ลำบาก เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ยายจันกำลังไถนาใกล้ป่าหลังบ้าน เธอสังเกตเห็นเมล็ดข้าวเม็ดหนึ่ง ต่างจากข้าวทั่วไป มันมีสีเหลืองทองวาว เหมือนแสงแดดสะท้อนบนผิวน้ำ ยายจันค่อยๆก้มลงหยิบเมล็ดข้าวนั้นขึ้นมา สัมผัสมันด้วยมืออย่างระมัดระวัง เพราะรู้สึกว่าเมล็ดข้าวนี้ไม่ธรรมดา นี่มันเมล็ดข้าวอะไรนะ สวยจังเลย ยายจันพูดกับตัวเอง แล้วจึงตัดสินใจเก็บใส่กระปุกเล็กๆ และนำกลับไปบ้าน เพื่อทดลองปลูกในแปลงเล็กๆ ข้างบ้าน วันต่อมา ยายจันปลูกเมล็ดข้าวทองคำลงดิน รดน้ำด้วยความรักและเอาใจใส่ ทุกเช้า เธอจะเดินไปดูแปลงข้าวเล็กๆ นั้นด้วยรอยยิ้ม และพูดกับเมล็ดข้าวว่า โตขึ้นให้สวยงามนะ ข้าวของยาย เพียงไม่กี่วัน ข้าวที่ยายจันปลูกงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่างจากข้าวธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด ต้นข้าวสูงและเขียวชอุ่ม แต่ที่ทำให้ยายจันประหลาดใจที่สุดคือ เมล็ดข้าวบนรวงแต่ละเม็ด เปล่งประกายสีทอง เหมือนดวงตาเล็กๆ กระพริบแสงในตอนเช้า ยายจันดีใจมาก แต่ก็ระมัดระวัง เพราะรู้สึกว่าข้าวทองคำนี้ต้องเป็นของวิเศษ จึงตั้งใจว่าจะใช้มันอย่างระมัดระวัง ไม่ให้ใครโลภหรือทำร้ายข้าวทองคำนี้ คืนหนึ่ง ขณะที่ยายจันนอนหลับอยู่ใต้ผ้าห่มหนา ข้าวทองคำในนาเริ่มส่องแสงวาวราวกับมีชีวิต แสงนั้นลอดหน้าต่างเข้ามาในห้อง ยายจันฝันเห็นนกวิเศษตัวหนึ่งบินมาเตือน มันพูดด้วยเสียงนุ่มนวลแต่ชัดเจนว่า ข้าวทองคำนี้เป็นของวิเศษ ใช้ด้วยความดีเท่านั้น ถ้าใช้ด้วยความโลภ ข้าวทองคำจะหายไปทันที ยายจันตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจที่เต้นแรง เธอรู้ทันทีว่าข้าวทองคำไม่ใช่ของธรรมดา แต่เป็นของวิเศษที่ต้องใช้ด้วยความเมตตาและใจดี ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ยายจันตัดสินใจว่า เธอจะหุงข้าวทองคำและแบ่งปันให้คนลำบากเท่านั้น และจะสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้เข้าใจถึงความดีและความเมตตา
หลังจากที่ยายจันตื่นขึ้นมา พร้อมกับความตระหนักถึงความวิเศษของข้าวทองคำ เธอตัดสินใจว่า จะใช้ข้าวทองคำเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากในหมู่บ้านเท่านั้น วันรุ่งขึ้น ยายจันเริ่มหุงข้าวทองคำเมล็ดแรก ข้าวสุกแล้วมีกลิ่นหอมหวานละมุน ราวกับกลิ่นของแสงแดดยามเช้า เธอจัดใส่จานเล็กๆ และเดินไปบ้านเพื่อนบ้านที่ขัดสน บ้านแรกที่เธอไปเยี่ยมคือบ้านของลุงสมชาย ลุงสมชายเป็นชาวนาเช่นกัน แต่ปีนี้ข้าวไม่ออกผล ครอบครัวลุงไม่มีข้าวกินเต็มที่ เมื่อยายจันยื่นจานข้าวทองคำให้ ลุงสมชายและครอบครัวตะลึงด้วยความประหลาดใจ ยายจัน นี่ข้าวอะไร ทำไมกลิ่นหอมจัง ยายจันยิ้มแล้วพูดว่า นี่คือข้าวทองคำ ใช้ช่วยคนที่ลำบากเท่านั้นนะ กินแล้วจะรู้สึกอิ่มท้องและมีความสุข ลุงสมชายและครอบครัวนั่งกินข้าวอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่น และความสุขลึกๆ ราวกับหัวใจพองโตด้วยความรักและความหวัง ลุงสมชายเอ่ยอย่างตื้นตัน ยายจัน ขอบคุณมากจริงๆ เราไม่เคยกินข้าวที่ทำให้ใจมีความสุขแบบนี้เลย ข่าวเรื่องข้าวทองคำของยายจันแพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว เพื่อนบ้านเริ่มเดินทางมาขอแบ่งข้าวทองคำ แต่ยายจันไม่ขาย และบอกทุกคนด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ข้าวทองคำนี้เป็นของวิเศษ ใช้ช่วยคนที่ลำบากเท่านั้น ถ้าใครโลภจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย เด็กๆในหมู่บ้าน มักจะวิ่งไปที่บ้านยายจันทุกวัน เพื่อดูข้าวทองคำและช่วยยายจันเก็บเกี่ยว ยายจันสอนพวกเขาว่า การแบ่งปัน และช่วยเหลือผู้อื่นทำให้หัวใจเราอบอุ่น ข้าวทองคำไม่ใช่ข้าวธรรมดา มันสอนให้เรารู้จักความเมตตา และความใจดี เด็กๆต่างสนุกกับการช่วยยายจัน บางคนคอยรดน้ำ ขุดดิน บางคนช่วยคัดเลือกเมล็ดข้าวที่สวยที่สุด พวกเขาเรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกัน และมีน้ำใจต่อกัน ทำให้ทุกคนมีความสุขมากกว่าการเก็บข้าวทองคำไว้เพียงคนเดียว วันหนึ่ง หมู่บ้านเกิดพายุฝนตกหนัก นาและสวนของหลายครอบครัวถูกน้ำท่วม แต่ข้าวทองคำของยายจันยังคงแข็งแรง และส่องแสงวาว ราวกับว่าข้าวทองคำรู้ว่า ต้องช่วยเหลือผู้คนในเวลาที่ทุกข์ยากที่สุด ยายจันยิ้ม แล้วพูดกับเด็กๆว่า ข้าวทองคำสอนเราว่า ความดี และความเมตตามีพลังมากกว่าสิ่งใด ถ้าเราแบ่งปันและช่วยเหลือกัน โลกนี้จะอบอุ่น และสวยงาม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ข้าวทองคำของยายจันไม่ได้เพียงข้าวสำหรับกิน แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความเมตตา และความสุขของหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแห่งนี้
หลังจากที่ยายจันแบ่งปันข้าวทองคำให้เพื่อนบ้าน และเด็กๆในหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าก็เต็มไปด้วยความสุข ผู้คนมีรอยยิ้มบนใบหน้า และหัวใจทุกคนอิ่มเอมไปด้วยความรักและความเมตตา แต่ความวิเศษของข้าวทองคำไม่ได้ถูกซ่อนไว้ตลอดไป มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ โจรทนง เขาอาศัยอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ แต่เขาไม่เคยทำงานหนัก และใจของเขาเต็มไปด้วยความโลภ เขาได้ยินเรื่องข้าวทองคำของยายจันจากคนที่เดินทางไปมา และความอยากได้มากขึ้นทุกวัน วันหนึ่ง โจรทนงตัดสินใจออกไปดูข้าวทองคำด้วยตาตัวเอง เขาเดินลัดเลาะไปตามป่าหลังหมู่บ้านในตอนกลางคืน เงามืดของต้นไม้และเสียงสัตว์ในป่าไม่ทำให้เขาหยุดเดิน เพราะในใจเขามีแต่ความโลภ ถ้าได้ข้าวทองคำมา ข้าจะรวยและมีทุกสิ่งตามใจปรารถนา เขาคิดพลางเดินเข้าไปใกล้แปลงข้าวของยายจัน ทันทีที่โจรทนงเข้าใกล้ แปลงข้าวทองคำเริ่มส่องแสงวาว ราวกับมีชีวิต แสงนั้นสว่างขึ้นทีละน้อย และทำให้โจรทนงต้องหยุดยืนตะลึง เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆ และพยายามเก็บข้าวทองคำเมล็ดหนึ่ง แต่ข้าวทองคำไม่เพียงเปล่งแสง ยังส่งเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังเตือนเขา โจรทนงสะดุ้งและถอยหลัง แต่ความโลภของเขายังไม่หมด เขายิ่งอยากขโมยข้าวทองคำมากขึ้น จึงพยายามเข้าใกล้ และหยิบข้าวทองคำอีกครั้ง ทันใดนั้น แสงทองสว่างขึ้นจนราวกับกลางวันทำให้โจรทนงตะลึงและสะดุ้งตกใจ เขาล้มลงกับพื้นและวางมือจากข้าวทองคำทันที หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกลัว เขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างกำลังผลักเขาให้ออกไปจากนา ในเช้าวันรุ่งขึ้น ยายจันรู้เรื่องจากเด็กๆที่เห็นเงาผู้ชายแอบอยู่ใกล้ๆนา เธอเดินไปดูแปลงข้าวทองคำอย่างระมัดระวัง แล้วพูดกับเด็กๆด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ข้าวทองคำสอนให้เราเรียนรู้ว่า สิ่งวิเศษจะคุ้มครองคนดี และลงโทษคนโลภ เราต้องรักษาความดีในใจเราเสมอ เด็กๆต่างพยักหน้าและฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาเรียนรู้ว่า ความโลภไม่เพียงทำให้เสียข้าวทองคำยังทำให้หัวใจเราเศร้าลงด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ทุกคนรู้ว่า ข้าวทองคำไม่ใช่ข้าวธรรมดา และใครที่อยากได้ต้องใช้ด้วยความดีเท่านั้น ยายจันยังคงหุงข้าวทองคำและแบ่งปันให้ผู้ที่ลำบาก แต่เธอเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น โดยคอยสอนเด็กๆ ให้รู้จักการแบ่งปันและความเมตตา เพื่อให้ความวิเศษของข้าวทองคำอยู่กับหมู่บ้านต่อไป
หลังจากเหตุการณ์ของโจรทนงผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆริมป่ายังคงสงบ เด็กๆยังคงมาช่วยยายจันดูแลนาและเก็บเกี่ยวข้าวทองคำอย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างเรียนรู้แล้วว่า ข้าวทองคำไม่ใช่เพียงข้าวสำหรับกิน แต่เป็นบทเรียนสอนให้รู้จักความเมตตาและการแบ่งปัน วันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อสมบูรณ์ เขาเป็นคนจนและอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆ ริมหมู่บ้าน ปีนี้นาและสวนของเขาไม่ได้ผลผลิตดีนัก เขาลำบากมาก ไม่รู้ว่าจะหาข้าวกินพรุ่งนี้อย่างไร สมบูรณ์ได้ยินเรื่องข้าวทองคำของยายจันจึงเดินไปขอความช่วยเหลืออย่างสุภาพ เมื่อสมบูรณ์มาถึงบ้านยายจันเขาก้มหัวลงด้วยความอ่อนน้อม ยายจันครับ ผมได้ยินว่าข้าวทองคำของยายวิเศษ ผมและครอบครัวกำลังลำบากจริงๆ ขอได้สักจานไหมครับ ยายจันมองเขาอย่างพิจารณา แล้วก็ยิ้ม และตอบอย่างใจดี ได้สิ ข้าวทองคำของยายใช้ช่วยคนที่ลำบากเท่านั้น แต่จำไว้นะ การใช้ด้วยความดีจะทำให้เกิดผลดี แต่ถ้าโลภจะไม่ได้อะไรเลย สมบูรณ์รับจานข้าวทองคำด้วยความขอบคุณ เขากลับบ้านและนั่งกินข้าวอย่างตั้งใจ ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความสุขลึกๆ ราวกับหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวัง แต่เมื่อสมบูรณ์เห็นทองคำวาววาวบนข้าว ความโลภเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ถ้าได้ข้าวทองคำมากกว่านี้ ข้าจะรวยทันที เขาคิดพลางอยากขโมยข้าวทองคำจากนายายจัน เมื่อสมบูรณ์พยายามเข้าไปขุดข้าวทองคำที่นา ข้าวทองคำเริ่มส่องแสงแรงกว่าปกติ ราวกับว่าแปลงข้าวกำลังเตือนเขา แสงนั้นสว่างจนทำให้สมบูรณ์ตกใจและล้มลง หัวใจของเขาเต้นแรงด้วยความกลัว สมบูรณ์มองรอบตัวและเห็นว่าทุกสิ่งในนาเงียบสงบ แต่ข้าวทองคำยังคงส่องแสงทอง เขาหยุดคิดและเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง ข้าโลภไปแล้ว ข้าวทองคำไม่ได้มีไว้เพื่อรวยทางเงิน แต่เพื่อให้หัวใจเราอิ่มเอมด้วยความดี สมบูรณ์ค่อยๆวางมือจากข้าวทองคำและกลับไปบ้านพร้อมใจที่สงบ เขาเริ่มช่วยเพื่อนบ้านคนอื่น แบ่งปันอาหารและช่วยงานชาวบ้าน หัวใจของเขาอบอุ่นและมีความสุขมากกว่าการเก็บข้าวทองคำไว้เพียงคนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น สมบูรณ์กลับไปหายายจันแล้วพูดด้วยเสียงสุภาพและเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง ยายจันครับ ขอบคุณข้าวทองคำที่ให้บทเรียนกับผม ตั้งแต่วันนี้ไป ผมจะใช้ชีวิตด้วยความดีและแบ่งปันกับทุกคน ยายจันยิ้มและพูดอย่างใจดี ดีแล้วลูก จำไว้ว่าข้าวทองคำสอนให้เราเรียนรู้ความเมตตา ความดี และการแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตเราอิ่มเอมมากกว่าทองคำใดๆ เด็กๆในหมู่บ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างตื่นเต้นและดีใจ
พวกเขาเรียนรู้ว่า ข้าวทองคำไม่เพียงให้ความอิ่มท้อง แต่ให้บทเรียนชีวิตที่มีค่ามากที่สุด
หลังจากเหตุการณ์ของสมบูรณ์ผ่านไป หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า เต็มไปด้วยความสงบและความสุข ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่า ข้าวทองคำไม่ได้มีค่าเพียงแค่เงินทองหรือความร่ำรวย แต่มีค่าเพราะมันสอนให้คนรู้จักความเมตตา การแบ่งปัน และหัวใจที่อิ่มเอม ยายจันยังคงปลูกข้าวทองคำในแปลงเล็กๆของเธอ แต่เธอใช้มันด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ทุกครั้งที่ข้าวสุก เธอจะหุงข้าวและแบ่งใส่จานเล็กๆ เพื่อให้เด็กๆ และเพื่อนบ้านที่ลำบากได้กิน เด็กๆในหมู่บ้านต่างช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวทองคำอย่างสนุกสนาน บางคนคอยรดน้ำต้นข้าว บางคนช่วยคัดเลือกเมล็ดที่สวยที่สุด พวกเขาเรียนรู้ว่า การทำงานร่วมกันและการแบ่งปันเป็นสิ่งที่สำคัญ และการเห็นรอยยิ้มของเพื่อนบ้าน ก็เป็นรางวัลที่มีค่าที่สุด ทุกปี ยายจันจะจัดงานเล็กๆในหมู่บ้าน เพื่อให้ชาวบ้านมาช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าวทองคำและแบ่งปันกับผู้ที่ลำบากที่สุด ผู้คนจากหมู่บ้านใกล้เคียง ก็เริ่มมาเรียนรู้การแบ่งปันและความสุขของหมู่บ้าน จึงแพร่กระจายออกไปอย่างช้าๆ ข้าวทองคำไม่ได้ทำให้ทุกคนร่ำรวยทางเงิน แต่ทำให้ทุกคนรวยด้วยหัวใจ ผู้คนหัวเราะเล่นกันอย่างสนุกสนาน เด็กๆได้เรียนรู้คุณค่าของการช่วยเหลือและน้ำใจ และหมู่บ้านก็เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความอบอุ่น ยายจันยิ้มทุกครั้งที่เห็นเด็กๆวิ่งเล่นรอบนา เธอรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นหัวใจของคนในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความสุข เธอพูดกับเด็กๆว่า ข้าวทองคำที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สีทองหรือรสชาติ แต่มันอยู่ที่การให้ การแบ่งปัน และการทำดีต่อกัน นี่คือความวิเศษที่สุดของข้าวทองคำ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าแห่งนี้ กลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ผู้คนอาศัยอยู่ด้วยความสงบ ความสุข และความรัก ทุกคนเข้าใจแล้วว่า ความดี ความเมตตา และการแบ่งปัน เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต ข้าวทองคำของยายจันจึงไม่ได้เป็นเพียงข้าวสำหรับกินอีกต่อไป แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความสุข ที่ทำให้หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความอบอุ่น และสอนให้ทุกคนรู้ว่า ความสุขที่แท้จริง เกิดจากการทำดี และการแบ่งปัน